เรื่องเล่าขานตำนานพื้นบ้านตอน พิธีขึ้นท้าวทั้งสี่ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน PRvariety เรื่องเล่าขานตำนานพื้นบ้านวันนี้มีตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับพิธีขึ้นท้าวทั้งสี่มาเล่าสู่กันฟังค่ะ ท้าวทั้งสี่นั้นหมายถึงท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระองค์ซึ่งเป็นมหาเทพที่ยิ่งใหญ่และทรงเป็นหัวหน้าของเหล่าเทพในสวงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกซึ่งตั้งอยู่เหนือทิวเขายุคนธรซึ่งมีพระสุเมนเป็นศูนย์กลางค่ะ ท้าวทั้งสี่มีหน้าที่คอยปกป้องพยันตรายและอำนวยความสุขความเจริญให้กับมวลมนุษย์ โดยวันขึ้นแรมสิบสี่ค่ำหรือสิบห้าค่ำจะเสด็จลงมาตรวจตาความสงบสุขของมนุษย์อยู่เสมอ รายละเอียดเกี่ยวกับท้าวทั้งสี่ในเรื่องของปราสาททิศทางบริวารพระโอรสพอจะสรุปได้ดังนี้ค่ะ ท้าวทัตตรัฐะประทับอยู่ตรงปราสาทเงินทิศตะวันออกของเขาพระสุเมนมีเหล่าคนทันเป็นบริวาร ท้าววิรุณหกะประทับอยู่ปราสาทแก้วมณีทิศใต้ของเสาพระสุเมนมีพวกกุมพันเป็นบริวาร ท้าววิรูปักขะประทับอยู่ปราสาทแก้วทิศตะวันตกของเขาพระสุเมนมีเหล่าพญานาคเป็นบริวารท้าวกุเวนหรือท้าวเวสสุวรรณประทับอยู่ปราสาททองทิศเหนือของเขาพระสุเมนมีพญายักษ์เป็นบริวาร ส่วนพระโอรสของแต่ละท้าวนั้นมีจำนวนเก้าสิบองค์ซึ่งต่างมีชื่ออินเหมือนกันหมด ในการประกอบพิธีกรรมอันเป็นมงคลต่างๆนะคะทางล้านนาแล้วนิยมทำพิธีขึ้นท้าวทั้งสี่นั่นก็คือการประกอบพิธีบวงสรวงบูชาท้าวทั้งสี่เพื่อความเป็นสิริมงคลและเพื่อป้องกันพยันตรายต่างๆค่ะ สำหรับการประกอบพิธีนอกจากจะมีการบูชาท้าวทั้งสี่ทิศแล้วยังมีการบูชาพระอินทร์พระแม่ธรณีในคราวเดียวกันอีกด้วยโดยถือว่าพระอินทร์นั้นเป็นเทพผู้ดูแลสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และจตุมหาราชิกส่วนพระแม่ธรณีนั้นคือผู้ที่เป็นสักขีพยานรับรู้ถึงการกรวดน้ำในการทำบุญของมนุษย์ทั้งปวงค่ะ ในพิธีขึ้นท้าวทั้งสี่จะมีการวัดเตรียมปราสาทคือแท่นสำหรับวางพิธีบัตตพลี ซึ่งมักจะทำเสาไม้หรือต้นกล้วยที่มีคานยื่นออกไปทั้งสี่ทิศ ปลายเสาและปลายคานจะมีแผ่นไม้ไว้เป็นแท่นรองรับกระบะเครื่องปัตตพลี และในขณะประกอบพิธีจะมีการวางกระบะเอาไว้กับแท่นเพื่อบูชาพระอินทร์และท้าวทั้งสี่ตลอดจนวางบนดินส่วนโคนของเสาเพื่อบูชาพระแม่ธรณีด้วยค่ะ ช่วงเวลาในการประกอบพิธีส่วนใหญ่มักจะทำในตอนเย็นก่อนหน้างานหนึ่งวันแต่ถ้าหากว่าไม่ทันก็อาจจะทำในเช้าตรู่ของวันถัดไปได้แต่ทั้งนี้ก็ต้องให้เสร็จก่อนจะเริ่มงานโดยทิ้งระยะเวลาอยู่พอสมควรค่ะ ปัจจุบันนี้การขึ้นเท้าทั้งสี่ยังมีให้พบเห็นกันเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นงานของชาวบ้านวัดวาอารามชุมชนหรืองานของปัจเจกชนทั่วไปอย่างเช่นงานบูชาเสาหลักเมืองทำบุญเมืองงานฉลองศาสนสถานสาธารณสถานการทำบุญหมู่บ้านเทศกาลสงกรานต์ขึ้นบ้านใหม่แต่งงานบรรพชาอุปสมบทก็ยังพอมีให้เห็นอยู่ค่ะ จากการประกอบพิธีตามงานต่างๆแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของมหาเทพทั้งสี่นะคะซึ่งถือว่ายังเป็นที่นิยมนับถือของชาวล้านนายังไม่มีวันเสื่อมคลายค่ะ